สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลามีรถราคาถูกคุณภาพดีมานำเสนออีกเช่นเคย เบิ่งเอาเด้อเนี่ย จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินอยู่นี่เด้อ คันนี้ก็คือ Isuzu D-max All New ตัว Hi-Lander เครื่องยนต์ สองจุดห้า ปี สองพันสิบสาม นะ คันนี้ปี สองพันสิบสาม ราคาเบาๆ สองแสน กว่าบาทนะครับ คันนี้นะ สองแสน กว่าบาทเท่านั้น มา มาดูมาชมนะครับนี่ สวยมาก งามคักงามแน่งามโพดงามโพงาม อุบาทอุพโลนี่นะครับ จอดอยู่ตรงนี้นะ สวยจริงๆนะครับเนี่ยนะ คันนี้เครื่องช่วงล่างดีสีสันสวยงามนะครับ ได้ตัวยกสูงนะ แคปเปิดได้นะครับ มาดูเลยส่วนหน้านะนี่ฝากระโปรงเดิมนะครับ ตัวนี้กระจังหน้าเดิมเป็นโฉม All New นะคันนี้นะครับ D-Max All New ตัว Hi-Lander นะ ไฟหน้าเดิมกันชนหน้าเดิม สีสันรอบคันสวยเลยคันนี้รถพร้อมใช้งานเล่มเอกสารครบพร้อมโอน คันนี้เป็นรถสีเทานะ สีเทาสีบอลเงินนะครับเนี่ยดูสภาพเลยนะ สวยสุดๆนะครับเนี่ยยกสูงโรงงานแคปเปิดได้ นะใครนะที่กำลังมองหานะครับรถกระบะนะ ตัวยกสูงแคปเปิดได้ราคา สองแสน กว่าบาทนะ รีบมาจับจองเลยคันนี้สาวก D-Max อย่าลังเลนะครับ อย่ารีรอ <laughs> อย่าคิดนานนะผมบอกเลยนี่ไหมจอดเทอเลอร์อยู่เนี่ยสองแสนกว่าบาทนะ ได้ D-Max All New เลยนะครับ ได้เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะ ประหยัดน้ำมันทนทานนะ มานะครับ เดี๋ยวจะพาดูพาชมรายละเอียดทีละส่วน นี่มาดูมาชมกันเลยนะครับ คันนี้สวยมากจริง ปี สองพันสิบสาม นะ คันนี้ปี สองพันสิบสาม ยกสูงโรงงานแคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบาย มาดูสภาพภายในเลยนะครับ นี่งามอีหลีคันนี้เนี่ยพร้อมใช้งานนะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนเลยนะ อ่ะมาดูนะครับ สภาพภายในดูเลยเนี่ย เบาะนะครับ เบาะคู่หน้าเป็นเบาะผ้าสีดำของเดิมโรงงานสะอาดสวยงามเลยนี่ดูดูนะ ดูขอบดูตะเข็บรอยเย็บนะครับนี่สวยนะนี่รถพร้อมดูเลขไมล์หน่อยนะครับคันนี้ไมล์ไม่เยอะด้วยนะอ่าไมล์แท้คันนี้ไมล์แท้แสนเจ็ดนะครับไมล์แท้แท้แสนเจ็ด ปี สองพันสิบสาม นะก็ถือว่าไม่เยอะนะครับคอนโซลเดิมเพลงเพราะแอร์หนาวเกียร์ธรรมดาห้าสปีดนะประหยัดน้ำมันทนทานเนี่ยคันนี้นะครับในตัวยกสูงอ่ะขอไปเร็วนิดนึงนะฝนมาแล้ว <laughs> แผงประตูเดิมนะครับกระจกไฟฟ้านะอ่ามาแล้วมาแล้วไปแล้วเด้อเขาจะไปเร็วจากน้อยนะครับเบาะแคบเป็นเบาะหนังสีดำนะดูเลยฝ้าเพดานเดิมพนักพิงเดิมนะครับประตูแคบฝั่งขวาสติกเกอร์เดิมนะดูนี่น็อตนะครับน็อตเดิมไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ติงนะครับอ่าลงเม็ดหนาแล้วนะแต่มาดูกันให้จบดูกันยาวๆเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากนะครับนี่ของเดิมโรงงานนะเออโอ้ยงามงามคันนี่นะครับโอ้มาแล้วเม็ดหนาแล้วนะครับ อ่ามาดูเครื่องนะโอ้ กลางสายฝนเลยนะคันนี้นะ <laughs> อ้าวมาดูนะครับฝนตกเราก็ไม่หวั่นนะ ดูกันเลยนะนะครับ ให้สมาชิกของเราได้เห็นสภาพรถกันนะ ห้องเครื่องเดิมนะครับเนี่ยไปเร็วนิดนึงนะ เครื่องเดิมนะครับคานหน้าเดิม แอล อาร์ เดิม เครื่องแห้งๆนะ เครื่องแห้งดูเพจนะครับเนี่ยเพจเดิมนะฝนลงเม็ดหนักแล้ว <laughs> เดี๋ยวติดเครื่องหน่อยนะ ติดเครื่องฟังเสียงกันเลยนี่นะครับ โอ้ยนี่ซุ่มเย็นซุ่มเย็นนะครับเอา ติดเครื่องฟังเสียงตากฝนผาเบิงผุนเนี่ยนี่นะครับ ดูกันกลางสายฝนเลยนี่เบิ้งเอาคุณน่ะ เครื่องดีคันนี้รับประกันเลย เครื่องแห้งๆไม่มีควันไม่มีไอนะครับนี่สวยมากนะ รถพร้อมใช้งานเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ หน้าหลังเดิมนะอ่ะนะ เดี๋ยวขอแค่นี้ก่อนนะครับ เปียกแล้ว